Ultimate.
Feel my fury!
Bloodbath.
ป้อมเลน รวมตัว
Feel my ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ถอย
An enemy has been defeated. Dominating. An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยกันนะครับผม อยู่กับกับผม BlackstarOnline นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Almily กันนะครับผม เห็น อ่า ตัวเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เหมือนโดน buff มาด้วย เท่าที่ผมไปอ่านดูมานะครับ เหมือนเขาอ่าลด พวกการใช้ mana ของ
I don't know much,
skill หนึ่ง แล้วก็ skill สองนะครับ
but I know how to kill.
แต่ skill สองมันจะมีพ่วงไปด้วยอ่าการลด cooldown ลงนิดหน่อยๆ บวกกับ ulti แค่ลด cooldown นิดเดียวเอง อืม แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าในช่วงเกมเนี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเอา
You have been defeated.
มัวแต่พูดโดยไม่ได้ดูเลยผมเนี่ย
Live in the sun
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
or die in the shadows.
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการ
ถอย
buff ครั้งนี้ของ Almily อ่ะจะดีมากน้อยแค่ไหนกันเชียว อืม ต่อเข้าไปครับ
Dragon and Slayer have appeared.
อ่ะ เขาน่าจะอยู่กลางแล้ว
ศัตรูหายไปแล้ว
Both hate and love are weapons in my arsenal.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill.
อ้าว เปิด ulti ทำไมเพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ลองพุ่มนะครับแก๊ก โอเค
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวกลับเลนเราเลยครับอย่างนี้ ดูแดงแป๊บหนึ่งอ่ะ เขาตีแดงไปแล้ว
โจมตี Dark Slayer ถอย
อ่ะ ได้ครับ ได้ได้ได้ มาเดี๋ยวผมช่วยตี
รวมตัว
สวยครับ
They won't know what hit them.
ได้ไหม ข้างล่าง อ่า เสียดายเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับ save ทีมเอาไว้หน่อย เข้ามาในพุ่มลูกเออนั่นแหละ ยายายาอืม อยากบวกนักมาจัดให้ เรียบร้อย
Ultimate. An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Live in the sun, or die in the shadows.
อืม
ป้อมเลนมังกร
An ally has been
ของเราถูก
อยากไปแจมมากเลย
defeated.
โจมตี
ข้างล่าง
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตัดเลือดได้ไหมเนี่ย อ่ะไม่ได้ละ แครี่เข้ามากันละ อืม เออเต็มที่เพื่อน <laughs> ยัดทุก skill เลย มากลับเลนครับ
My burden is my strength.
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กลางกันเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มา ได้โบเคนละ
Above all.
ถ้าได้ดาบคีกับดาบแดงนี่จะดีมากเลย ตัวเราจะได้ตีแรงๆหน่อย อืม อืม นิดเดียว
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ถอย
อืม ป่าเขา อยู่บนหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนเห็นแวบๆนะ กลัว เขามาบนมากเลยตอนเนี้ย
I don't know much, but I know how to kill.
เขาเงียบไปเลยเนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ่ะ นั่นไงป่าเขาอยู่นั่นจริงๆด้วย
Live in the sun, or die in the shadows.
มา ป่าเขาไม่อยู่แล้ว โอเค ไม่อยู่แล้ว อืม เล่นได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
ปั๊บเข้าไป อืม
Slayer has been defeated.
They won't know what hit them.
อะไร ครับ มาครับปลา
An ally has been
ป้อมเลนมังกรของเรา
ฟิกเลย
ถูกโจมตี
Enemy double kill.
โอเคครับ
An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
My burden is my strength.
อืม เหมือนไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะ การ buff ครั้งเนี้ย เหมือน skill cooldown มันก็ลดลงไปแค่นิดหน่อยๆนะครับ กับการใช้ mana ลดลงแค่นิดเดียวเอง
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เดี๋ยวต้องรอดู late game ก่อนอะ ถ้าเราเวลสิบห้าแล้วอะแล้วของมัน full อย่างเงี้ย อยากรู้ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน
I don't know much,
An enemy has been defeated.
but I know how to kill.
เยี่ยมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดแดงเขาเลย ยานตอนนี้เขาคงไม่กล้ามายุ่งกับเรา เขาตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วตอนนี้
An ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
โอเคได้กลางแล้วหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Family above all.
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป
เออจะไปตี dark ก็ไปตีได้เลยนะ
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวผมไปโซนให้ครับ อ่ะ เมจเขาอยู่นี่
Dark Slayer has been defeated.
ถอย
เอ่อ ไปกัน carry ดีกว่าไหมตอนเนี้ย
Enemy ultimate.
รวมตัว
แรงมากครับเมด ชกทีนี่คือโหเลือดหายเยอะเลย
An ally has been defeated.
อื ม สงสาร carry เลย โดนยำเลยทีนี้ อืม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังเบาอยู่ครับ damage ตอนนี้ยังไม่แรงเลย
My burden is my strength.
Holy Dragon has been defeated.
มาหยานตัวตัวกันครับ
Feel my fury!
อืม เอาเอาโอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Expected.
โจมตี ไวโอเลต
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ่ะเขาคง ไม่มาบนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อ่ะป่าเข้ามา
Shut down.
But I know how to kill.
เดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนเผื่อไหวตัวตัวน่าจะไหวอยู่นะโอเคโรมเขาขึ้นมาช่วยเราแล้วได้ดาบแดงแล้วครับอ่าโอ้โหโอ้โห
You're in trouble now.
อืมเมื่อกี้นี้โอ้โหทำไมเลือดเราหายเร็วแบบนี้วะ
Live in the sun.
An enemy has been defeated.
แต่ก็อย่างว่าเนาะเราไม่มีเกาะไม่มีอะไรมาคุ้มกันกันเวทก็ไม่มีอ่ะสวย
An enemy has been defeated.
รวมตัว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนอ่ะ
An ally has been defeated.
โอเคครับ
You have defeated an enemy.
โอ้
Double kill.
Easy kill.
Triple kill.
ว้าวโคตรฟุกเลย
Your team has destroyed a tower.
Right there!
ทีมนู้นก็เหลือแค่เมจแล้ว
An ally has been defeated.
อืม อืม
Ace.
โอเคเก็บสี่
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
อืมไม่ได้กลางแล้วโอเค
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
คีปเราตีได้เฉย ไม่ได้แล้วครับเขาเกิดกันเกือบหมดแล้ว
I don't know much, but I know how to kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่าไปตีกันก่อนเลยครับเดี๋ยวขอดักฆ่าหยานแป๊บหนึ่งอืมอ่าไม่โดนเอ้ยเมดไม่น่ารีบกดแข็งเลยเอออืมช่วยไม่ทันครับขอโทษทีครับ
As expected.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่าเดี๋ยวผมขอฟาร์มเลือดก่อนแป๊บหนึ่งนะ จะรีบขึ้นไปช่วยครับ อ่ะ ออกเลยดิ ออกดาบฟ้าหรือ
Family above all.
ดาบแดงอีกดีนะนะ อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืมมันได้ dark อืม
An enemy has been defeated.
ได้ตัวหนึ่ง
Dominating. An enemy has been defeated.
อืม เออ เออฟิกมา
Double kill.
ฟิกสามคนเลยมา
จะไปเลนกลาง
อ่ะทีมนู้นก็น่าจะเหลือแค่หยาดแล้วอ่ะจริงด้วย อืม
An ally has been defeated.
ขอเตะหน่อยปั๊บอือหือ
Legendary!
โอเคครับผม ก็จบแล้วนะครับ เอมิลี่รอบนี้ buff มา patch นี้ก็ยังเฉยๆอยู่นะยังไม่ได้ค่อยว้าวอะไรขนาดนั้นนะแค่ buff มาในเรื่องการอ่าการใช้ mana แล้วก็การลด cooldown ลงนิดหน่อยๆเอง อืมแต่ก็ยังถือว่ายังเล่นได้อยู่ โอเคครับก็ถ้าหากใครชื่นชอบในคลิปนี้ผมฝากกด Like กดแชร์และกด
Meet your mate.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ